ครัวกำปง สู่เชฟเทเบิล เป็นโครงการพัฒนาเด็กเยาวชนที่อยู่ในภาวะยากลำบากจำนวน สิบแปด คน จากพื้นที่บ้านบางวยซีเน อำเภอยะหาจังหวัดยะลา ที่มีความสนใจด้านการทำอาหาร โดยนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่มาทำเป็นอาหาร
อาหารทุกเมนูค่ะ เป็นวัตถุดิบที่อยู่ในบังโงชิเนนี้ทั้งหมด เอามาดัดแปลงปรับปรุงเป็นเมนูใหม่ และก็หลายเมนูก็เป็นอาหารดั้งเดิม ที่เอามาขึ้นโต๊ะแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนี่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้อีกมากนะคะ
ตลอดระยะเวลาการอบรม สาม เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่กระบวนการรู้จักวัตถุดิบในท้องถิ่น จนถึงการประกอบอาหาร การรังสรรค์เมนูต่างๆ เพื่อสร้างเมนูใหม่ รวมถึงเครื่องดื่มและการคงไว้ ซึ่งคุณค่ารากเหง้าของอาหารท้องถิ่น ผ่านการเรียนรู้การทำอาหารกับเชฟมืออาชีพ ทั้งในพื้นที่ชายแดนใต้และเชฟจากภายนอก
รู้สึกดีใจค่ะ เนื่องจากว่าง่ายๆก็คือประสบการณ์แบบนี้จะไม่มีในห้องเรียน ถ้าเราต้องการเราต้องหา ในเมื่อเราได้รับโอกาสแล้ว หนูก็เลยหยิบโอกาสเนี้ยมาสร้างแล้วก็เพิ่มทักษะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
โครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้โครงการสนับสนุนการสร้างพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กของเครือข่ายภาคประชาสังคม ภาคเอกชนและภาคประชาชน
น้องๆกระจายอยู่ในชุมชนอย่างบางโงชิเนในเขตพื้นที่เนี้ย เขาก็มีความสามารถและหลายคนก็มีความสามารถในด้านการประกอบอาหารหรืออยากเป็นเชฟ นะครับแต่ว่าเวลาเขาอยู่ในชุมชน รู้สึกว่าเขาอาจจะมีตัวตนไม่มากเท่าไหร่แต่วันนี้ดึงเข้ามา แล้วก็ฝึกอบรมให้ความรู้ในการประกอบอาหารในการเป็นเชฟ ซึ่งก็เริ่มต่อยอดจากพื้นที่ไปสู่ส่วนกลางโดยใช้หนึ่งความสามารถเขาเอง ความเป็นเด็กในชุมชนสองใช้วัตถุดิบในชุมชนซึ่งมีของดีมากมายนะครับมีพืชผักที่ที่อื่นไม่มีมีผลไม้ที่ที่อื่นไม่มี มีปลา มีอะไรต่างๆในพื้นที่ที่อื่นไม่มีเอามาประกอบอาหารทำเชฟนะเป็นเชฟของชุมชนแล้วก็ก้าวไปสู่โลกภายนอกซึ่งเราคิดว่า วันนี้เด็กเหล่านี้ไปได้ไกลแล้วก็ผมเห็นภาพ เชฟเทเบิลซึ่งมาได้มาแสดงความสามารถก็ดีใจ เราหวังว่าเด็กเหล่านี้จะมีที่ยืนอย่างสง่างามในสังคมจากเด็กกำปงธรรมดาธรรมดาวันนี้เขาสามารถยืนยิ้มได้ในสังคมไทยครับ
luukrieang เองนะคะซึ่งเป็นคนทำโครงการนี้ก็มีความภาคภูมิใจในตัวน้องๆทั้งสิบแปดคนทุกคนเพราะว่าทุกคนหนึ่งมีความรับผิดชอบมีความตั้งอกตั้งใจที่สำคัญคือเขาเป็นทูตท้องถิ่นค่ะที่จะได้นำเสนอเรื่องราวคุณค่าของท้องถิ่นของบางโงซีเนที่นี่ออกไปให้คนรู้จักพอเราไปหาดใหญ่หรือไปที่ไหนคนแทบจะไม่รู้จักบางโงซีเนเอามันอยู่ตรงไหนหรอเอาอยู่ยะหาวอุ้ยน่ากลัวไหมอ่ะที่ยะหามันจะมีระเบิดนู่นนี่นั่นไหม แต่สิ่งที่เขาถามเปลี่ยนไปเขากินอาหารโอ้อร่อยมากเลยอ่ะดอกขมิ้นมาจากบางโงซีเน่เหรอ บางโงซีเน่เนี่ยดินต้องดีมากเลยนะดอกขมิ้นมันถึงอร่อยขนาดนี้ อาหารนี้มาจากไหนคะกลายเป็นเรื่องที่สื่อสารกันเปลี่ยนไป มุมมองที่เขามองต่อเด็กเด็กๆที่เป็นเด็กกลุ่มเด็กเปราะบางแล้วออกมาเขาเป็นเชฟน่ะที่ใส่ชุดเป็นแล้วก็เชฟออกไปเนี่ยภาพก็เปลี่ยนไปเวลายิ่งได้กินอาหารได้คุยกันเรื่องที่มาของอาหารบรรยากาศก็เปลี่ยนไปที่สุดที่ที่สุดที่มันจะออกมาก็คือเด็กคนหนึ่งที่มีตัวตนตรงนั้นน่ะเด็กคนหนึ่งที่มีคุณค่าเด็กคนหนึ่งที่ยังไงก็อนาคตไกลอ่ะเพราะว่าทำอาหารเก่งที่ไหนก็ต้องการเด็กคนหนึ่งที่รู้เลยว่าอนาคตฉันจะไปอยู่ตรงไหน
จากการดำเนินโครงการในครั้งนี้ทำให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมในการสร้างพื้นที่สันติสุขขนาดเล็กและเป็นอีกเครื่องมือในการสร้างความมั่นคงทางอาชีพความมั่นคงของมนุษย์ในมิติเด็กและเยาวชนให้มีความยั่งยืนต่อไป